น่าเสียดายครับสำหรับเลเช่ครับเมื่อวานนี้นะครับทำได้แค่เสมอกับทางด้านกายาลี่ครับ1-1ครับโดนทางด้านกายาลี่ครับมาตีเสมอครับช่วงนาทีที่68กว่านะครับก็ถือว่าเจ็บแขนครึ่งหนึ่งครับก็เสียครึ่งกันไปนะครับอย่างไรก็ดีครับตัว V ครับในกลุ่มในครอบครัวของเราครับอย่างทางด้านสกอร์ต่ำอินเตอร์มิลานนะครับอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับเมื่อวานก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับจบที่ 2-1นะครับถือว่า win กันไปนะครับสำหรับตัว V ใครที่อยากจะติดตามนะครับตัว V นะครับรวมถึงทางด้านแนวทางโครงการนะครับเมื่อวานนี้ชุดโครงการ3ครับโอ้โหเมื่อวานนี้ถือว่าแตกกันไปนะครับก็ตัวแรกนะครับสกอร์ต่ำนะครับอินเตอร์มิลานครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับก็ถือว่า ได้กินครึ่งนะครับแล้วก็สกอร์ต่ำซัสซูโรนะครับก็ถือว่าจบ 1-0 ก็ win กันไปนะครับแล้วก็มาโดนหารนะครับทางด้านเรดเช่เมื่อวานนี้ครับหารครึ่งหนึ่งนะครับก็น่าเสียดายนะครับรวมถึงทางด้านแนวทางแพ็กเกจ5ตัวนะครับโอ้โหในกลุ่มในครอบครัวของเราครับตัวแรกนะครับสกอร์ต่ำครับอินเตอร์มิลานครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับจบ 2-1นะครับกินครึ่งครับตัวที่2ครับเซนทรัลโครสมารินอสนะครับเมื่อวานนี้ให้ลองปอปอครับบุกไปเยือนชนะทางด้านเอเธนซิดนีย์วันเดอร์เลอร์นะครับไปที่ 1-0 ครับตัวที่3ครับสูงทางด้านเฟอร์กอรี่นะครับที่เจอทางด้านเมลเบิร์นวิกตอเรียนะครับก็จบที่ 2-3 ครับก็ถือว่าสูงกันไปนะครับแล้วก็ตัวที่4ครับต่ำฟิออเรนติน่านะครับจบที่ 1-0 นะครับก็ถือว่า win นะครับมาโดนหารทางด้านเลเช่แค่ตัวเดียวนะครับเข้าถึง4ตัวนะครับแล้วก็หาร1นะครับก็ยังได้กำไรอยู่นะครับในเรื่องทางด้านบอลเต็งตัว V รวมถึงทางด้านบอลชุดโครงการ3และโครงการ5ในกลุ่มของเรานะครับใครที่อยากจะได้ชุดแนวทางนะครับแบบนี้นะครับก็มาได้ที่ชมรมของเราครับมาทางเข้านะครับที่แอปเขียวครับ CHA 73 ตัวนะครับมี at sign หน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้ครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับแนวทาง1คู่ในสนามวันนี้นะครับเช่นเดิมครับผมหยิบยกไปรายการกัลโช่ซีรีอาของอิตาลีครับเวลา 3 ทุ่มครับเป็นทางด้านกระทิงหินโตริโน่ครับทีมอันดับ 11 ของตารางครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านนาโปลีนะครับทีมอันดับ 8 ของตารางนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานทั้ง 2 ทีมแล้วครับแล้วก็บทวิเคราะห์ประจำวันกันเลยดีกว่าครับว่าจะไปในทิศทางใดนะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านโตริโน่นะครับในเกมที่แล้วครับบุกไปเยือนทางด้านฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็แพ้ออกมาที่0-1ครับส่วนทางด้านนาโปลีนะครับเสมอกับทางด้านมอนซ่าครับในบ้านตัวเองครับอยู่ที่0-0ครับความพร้อมนะครับของทางด้านโตริโน่นะครับวันนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านอีวานยูริกนะครับขาดนะครับแนวรับถึง3ตัวนะครับที่บาดเจ็บครับตัวแรกก็จะเป็นทางด้านอองแชเอ็นกอนซานนะครับแฟรชุตนะครับแล้วก็ดาวิดซิมมานะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับ ถึงอย่างไรพวกเขาก็จะได้ข่าวดีครับนิโคลัสวรสิทธิ์ครับหายบาดเจ็บครับกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านการจัดทัพครับวันนี้นะครับก็จะใช้งานทางด้าน2หัวหอกครับตัวเก่งครับอย่างทางด้านดูวานซัมปอต้านะครับจับคู่กับทางด้านอันโตนิโอซานาเบียนะครับเป็นตัวล่าสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านนิโคลัสวาลสิตนะครับรวมถึงทางด้านวาเลโนลาซาโลนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับส่วนทางด้านนาโปลีนะภายใต้การคุมทีมของท่านวอลเตอร์มาซารีนะครับก็จะไม่มีทางด้านวิเตอร์โอซิเมนนะครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียนะครับที่ไปรับใช้ทีมชาติครับรวมถึงทางด้านอันเดียวฟลองอองกิมซ่านะครับตัวนี้นะครับเป็นทีมชาติแคเมรูนครับก็ไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนครับในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเช่นเดียวกันครับส่วนนักเตะบาดเจ็บครับวันนี้ครับจะเป็นทางด้านผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับอย่างท่านอเล็กซ์เมเรตนะครับรวมถึงทางด้านกองกลางนะครับ2ตัวนะครับก็จะเป็นทางด้านมาติอัสโอริเวล่าครับรวมถึงทางด้านนาธานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนนะครับในการจัดทัพนะครับ3ตัวรุกวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านคาวินซ่าคาร์ลสเคเรียนะครับจาโคโมรัสโปโตรีนะครับรวมถึงทางด้านมาติโนโปลิตันโนนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านปิโอตอซิลิสกี้นะครับรวมถึงทางด้านนิสตาราฟโอบองกานะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในเกมแดนกลางนะครับนาโปลีนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ครับ3เกมของพวกเขานี่สะดุดเอาดื้อๆเลยนะครับแถมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านโอซิมเฮด้วยนะครับที่ไปรับใช้ทีมชาติด้วยนะครับก็ถือว่าแนวรุกนี่อาจจะดู drop ลงไปนะครับโตริโน่นะครับจะมีชื่อชั้นนะครับในการเล่นในบ้านนะครับที่เหนียวแน่นนะครับแต่นะครับในการเจอกันกับนาโปลีครับไม่ใช่อย่างนั้นครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางนาโปลีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ10 เกมให้หลังครับพวกเขานี่ยังชนะนาโปลีไม่ได้เลยครับแถมนะครับพวกเขานี่ยังแพ้นาโปลีนะครับถึง5เกมต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นบอลที่แพ้ทางนาโปลีพอตัวเหมือนกันครับสำหรับโตริโน่นะครับกับเกมวันนี้ครับที่เปิดมานะครับเลทเสมอไหนเสมอกันแบบนี้นะครับผมยังเชื่อมั่นนะครับทีมใหญ่อย่างทางด้านนาโปลีนะครับอย่างมากผมว่าไม่น่าจะแพ้นะครับกลับมานะครับอย่างน้อยๆน่าจะมีสัก1แต้มนะครับติดมือออกมานะครับมีโอกาสลุ้นถึง3แต้มเลยทีเดียวครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างทางด้านนาโปลีครับในศึกกัลโช่ซีเรียเอของอิตาลีเวลา 3 ทุ่มบ้านเรานะครับส่วนท่านไหนครับที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้าชมรมของผมนะครับก็อย่าลืมครับมาได้ที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ CHA 73 ตัวนะครับมี at sign ด้านหน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับ